สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน อยู่ที่ทุ่งนาครับผมตามเคยนะครับที่ทุ่งนา นาปรังนะครับนาปรังของครอบครัวนะครับซึ่งไม่ใช่ของผมนะ นะครับไม่ใช่ของผมนะฮะก็พามาดูบรรยากาศช่วงเย็นๆครับวันนี้ไม่ได้ทำมีคลิป ดี ไอ วาย หรืองานสร้างงานอะไรนะครับพามาเดินเล่นนะครับช่วงเย็นกันนะฮะไปดูกันครับ นาข้าวครับผม แปลงนี้ก็มีการแซมไปแล้ว นะครับแซม ในส่วนที่ว่างนะครับก็ถอนจุดที่มันถี่ๆนะครับมาปักส่วนที่ว่างเขาก็จะแตกกอแตกอะไรได้เพิ่มขึ้น นะครับได้เพิ่มขึ้นนะครับ ฝั่งนี้น้ำเริ่มซึมมาแล้วนะครับเริ่ม ปล่อยออกมาแล้วนะฮะ นี่ครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับผม เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆกันนะฮะ คันนาช่วงหน้าแล้งเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยรก นะครับหญ้ามันขึ้นเราตัดทีเดียวมันก็อยู่ได้นานนะฮะ เห็นนกนะครับนกช่วงเย็นจะเยอะมากนะครับ มีน้ำมีท่านะครับนกก็จะมากินหอยกินปูปลาแล้วแต่หามี ได้นะครับ นี่ก็สูบน้ำจากสระครับผมตอนนี้น้ำที่ใช้ปั๊มโซล่าเซลล์สูบเนี่ยตอนนี้เป็นน้ำจากสระน้ำทั้งนั้นเลยนะครับผมยังไม่ได้เติมบาดาลนะครับยัง ยังไม่ได้ใช้บ่อบาดาลนะฮะ เพราะว่ายังไม่ได้ลอกสระนะครับอยากลอกสระคันสระให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเอาน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ในในครัวเรือนนะฮะ อันนี้ก็คือที่เห็นทั้งหมดก็คือน้ำสระอยู่นะ อันนี้แปลงเล็ก อันนี้คันนาใหม่ คันนาใหม่ก็จะมีซึมไปฝั่งนู้นนะครับเพราะว่ามันยังไม่แน่น เนี่ยครับซึมไปฝั่งนี้ นะครับรู้สึกว่าแบบนาปรังเนี่ย มัน เริ่มต้นดีกว่านาปีนะครับที่ผมของผมนะ นาปีปีที่ผ่านมาเนี่ย ผลผลิตลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ปีแรกมาสามสิบกว่ากระสอบปีที่สอง หกสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือสามสิบกว่า นะครับเหตุผล จุดหลักเลยนะครับช่วง นาปีอ่ะ แล้วปีก่อนนั้นแล้งมากครับ ประปาแต่ละหมู่บ้านนะครับต้องขอน้ำจากเขื่อนนะครับทีนี้เขื่อนก็เปิดมาให้นะครับเฉพาะประปาในในของหมู่บ้านนะฮะก็ปิด เพราะฉะนั้นช่วงนาปีปีที่ผ่านมาเนี่ย จะไม่มีน้ำเขื่อนมา น้ำจากชลประทานมาเลย นะครับไม่มีมาเลย แล้วฝนทิ้งช่วงยาวนานมากนะฮะ ท่านที่ติดตามดูก็จะเห็นว่า ผมได้ทำการตัดข้าวนะครับตัดต้นข้าว นะฮะเผื่อว่าจะมีฝนตกลงมาแล้วมันจะดีดขึ้นนะฮะก็มีตกลงมานะครับทำให้ข้าวนั้นกำลังงามขึ้นจากนั้นก็ยาวไปอีกเลยครับ จน ข้าวตายไปอีกรอบและไม่ได้ข้าวเลยนะฮะ ที่ได้ก็คือจะมีแปลงนี้นะครับกับแปลงตรงนี้ แปลงฝั่งนี้นี่ ก็มีการเติมน้ำจากสระปีที่แล้วก็มีการเติมใช้ปั๊มไดโวนั้นก็ได้เลี้ยงแปลงนี้แปลงนี้ได้ข้าวเยอะที่สุดนะฮะแต่น้ำปั๊มไดโวแล้วน้ำสระ นะครับมันก็ออกไม่ทันนะครับผมก็ปิดไปบ้างเติมบ้างอะไรเงี้ยใช้ปั๊มโซล่าเซลล์นั่นแหละนะฮะซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เจาะบาดาล นะครับ จากนั้นเนี่ย พอข้าว กำลังที่จะออกรวงนะฮะออกรวงเริ่มจะสุกนะครับมีพายุเข้าเกือบสิบวันติดต่อกัน นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยข้าวเนี่ยมันได้ตายไปแล้วนะฮะก็จะเห็นผมมาใส่ ดักปลานะครับช่วงนั้นทำคลิปอยู่ไอ้ช่วงนั้นที่ฝนตกเกือบสิบวันเลยพายุเข้าอย่างเดียวเลยระบบโซล่าเซลล์นี่ก็ใช้ไม่ได้นะฮะตู้ตู้เย็นอะไรก็ใช้ไม่ได้ตอนนั้นน้ำในสระมันก็มีเยอะนะฮะกว่าปีก่อนนู้นนะครับ ทีนี้พอนาปรังเนี่ย เขาให้ทำนา ทางเขื่อนก็มีน้ำกักเก็บในช่วงพายุเหมือนกันก็เลยอนุญาตให้ทำนาปรัง นะครับ น้ำทางเขื่อนก็เปิดมานะครับทีนี้น้ำสระผมก็มีปริมาณหนึ่งนะครับก็เลยได้น้ำสระนี่แหละที่เก็บจากน้ำฝนเมื่อตอนพายุเข้าสิบวันเนี่ย นะครับฝนพรำตลอด ได้มาเติมเนี่ยจุดนี้ที่เห็นนะฮะที่เห็น นะครับเป็นน้ำสระ แล้วยังไม่แห้ง นะครับบางท่านถามว่าสระจะแห้งไหม ผมต้องการให้สระแห้งตอนนี้เพราะว่าจะลอก สระต่อนะครับเพราะว่าจะลอกสระต่อ นะครับ เดี๋ยวเราว่ากันต่อนะเดินไปต่อ นี่ ทีนี้น้ำจาก แปลงนี้นะครับมัน แปลงนี้ก็แซมนะครับเมื่อวานก็มาช่วยแซมกับแม่นะครับแซมข้าวนะฮะนี่เสร็จแล้วแปลงนี้เสร็จแล้วเหลือข้างบนหน่อยรอให้น้ำถึงก็เดี๋ยวไปแซมอีก แซมข้าวก็ถอนเหมือนดำนานั่นแหละครับ แต่ว่าเราเอากล้าจากตรงนี้เลยนะครับกล้าจากตรงนี้เลย อ่ะนี้มาดูแปลงนี้ แปลงนี้เสียหายหนักมากเมื่อนาปีนะครับเมื่อนาปีเสียหายหนักมากๆเลยนะครับตรงนี้นี่มีแต่หญ้าที่แล้วต้นอะไรแข็งๆขึ้นเต็มไปหมดเลย ก่อนหน้านี้ผมต้องมาถางนะครับถางถางแล้วกำจัดจุดนี้ กำจัดหญ้าตัวนั้นน่ะ นะครับแล้วก็ได้ทำนาปรังต่อตอนนี้ที่งอกก็คือข้าวนะครับข้าวนะครับนี่อืม นะฮะอันนี้ดีกว่านาปีอีกนะฮะแปลงนี้ นะนี่พามาดูรายละเอียดหน่อยของนาครอบครัวตัวเองเนี่ยนะฮะ เนี่ยครับ น้ำยังไหลอยู่นะครับ ปั๊มปั๊มที่เติมจากสระทางนู้นหยุดไปแล้ว นะครับเติมถึงสี่โมงเย็นกว่า ก็พอก็น้ำก็ก็ไม่ได้น้ำแล้วตอนนั้นเราก็ปิด นะครับเราก็ปิดไว้ นะจากนั้นน้ำที่ที่ไหลอยู่ก็คือมันยังล้นจากแปลงแปลงนู้นอ่ะแปลงที่รับน้ำมานะครับก็จะไหลถ่ายไป แปลงนี้ต่อ ที่กันตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันสูงบังคับให้น้ำไปที่สูงก่อน มันหล่นจากที่สูงไปก็ไปที่ต่ำเพราะว่านามันไม่เสมอ นะไม่ได้ปรับให้เสมอถ้าเสมอก็ต้องใช้ทุนเยอะมีการไถปรับที่นานะฮะให้เสมอถ้านาเสมอดีน้ำก็จะไปเสมอกัน นะฮะเสมอกันตอนนี้น้ำก็ยังไหลอยู่นะฮะกระจายกันไปทั่วๆแล้วนะครับทั่วๆแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีการเติมอีกน้ำก็จะทยอยได้เยอะขึ้นนะครับได้เยอะขึ้นนะครับ ส่วนแปลงสองแปลงนู้นนะครับรับน้ำจากแปลงนี้ นะครับเดี๋ยวค่อยปล่อยไปนะฮะ ฝั่งนั้น ก็ทำนาปรังเกือบทุก ทุกครัวเรือนนะครับเพราะว่านาปีแต่ละท่านเนี่ยก็ไม่ได้เข้ากันก็มีบางคนได้ก็ได้ไปแต่โดยส่วนมากแล้วแถวนี้ไม่ค่อยได้กัน นะครับไม่ได้ไม่ค่อยได้กันที่มีโอกาสที่คือทำเกือบเท่านาปีนะฮะทั้งหมดเลยนู่นนะครับ กวาดไปจากนู่นเลยนะนู่นเลย ไปทั้งหมดเขียวขจีครับตอนนี้ เขื่อนจากชลประทานครับตอนนี้ บางท่านนะครับ มี บาดาลใช้โซล่าเซลล์เติมก็มีเพื่อที่จะบรรเทาครับ นะครับเพื่อที่จะบรรเทาเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยที่เกษตรกรอย่างแถวบ้านผมเนี่ย ก็คือ ถ้าไม่มีข้าวกินแล้วมีนาแต่ว่าข้าวไม่ค่อยได้นี่ก็คือ ก็คือหนักอยู่เหมือนกันนะครับหนักอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราทางบ้านพวกผมเนี่ยก็มีข้าวเป็น นาข้าวเป็นทุนหลักนะครับนาข้าวถัดไปก็จะเป็น สวนยางถัดไปก็จะเป็นมันสำปะหลังแล้วก็ไร่อ้อยบ้างนะครับแต่หลักๆแล้วทำนาข้าว อยู่บ้านเนี่ยถ้ามีนาแล้วต้องมาซื้อข้าวกินเนี่ย มันแย่มากนะครับมันรู้สึกว่ามันแย่มากนะฮะผมเองก็เคยเคยลองซื้อมาแล้วนะฮะข้าวที่เขาขายข้าวสารน่ะกับข้าวที่เราทำน่ะข้าวที่เขาขายมันแพงกว่าข้าวที่เราทำ นะครับข้าวที่เราทำเพราะฉะนั้น ของมันแพงกว่าเหมือนที่ดินที่ดินแพงกว่าเงินนะครับเราจำเป็นต้องมีเงินจำนวนมากไปซื้อที่ดินได้ปัจจุบันนะเพราะฉะนั้น ถ้าเรามีนาแล้ว ผลผลิตเราไม่ค่อยได้เนี่ยน้ำไม่ค่อยมีนาตายอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ยากนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ ก็น่าเห็นใจนะครับน่าเห็นใจที่เห็นผม เจาะบาดาลแล้วน้ำเติมสระแล้วเอาน้ำมาทำนาปรังเนี่ยเราแค่บรรเทาในช่วงที่ฝนมันยังไม่มานะครับไม่ได้ดึงน้ำบาดาลมาใช้ จน คือน้ำมันมีหมดเหมือนกัน พอเราดูดมาตาที่เราอยู่ตรงเนี้ยมันก็มีการแห้งลงไปแห้งลงไปเพราะฉะนั้นหน้าฝนนะครับหน้าฝน มันเราก็ต้องมีการเติมน้ำให้กับบาดาลคืนนะครับไม่ว่าใครจะมีวิธีไหนก็แล้วแต่ เป็นการหมุนเวียนกลับมาใช้ครับ นะฮะ หมุนเวียนกลับมาใช้ นะฮะก็ลองดูหน้าฝนอีกทีว่าผมจะ เอ่อเพราะว่าผมมีสระอยู่นะครับมีสระอยู่ทีนี้ หน้าฝนเนี่ยแล้วสระผมไม่ได้เล็กก็ก็ใหญ่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นหน้าฝนเนี่ยก็จะได้น้ำทางสระเก็บไว้เก็บไว้ถ้ามีมากนาปรังเราก็สูบขึ้นมาเนี่ยทำอย่างเงี้ย นะครับใช้น้ำสระที่เกิดที่เก็บจากน้ำฝนเนี่ยมาสูบนะฮะ แล้วก็ตัวบาดาลเนี่ยผมไว้ใช้ในครัวเรือนอยู่แล้วนะครับไว้อาบน้ำล้างจานไว้รดสวนผักในครัวเรือนในในในรอบบ้าน นะครับในรอบบ้านมันต้องบริหารจัดการใช้ใช้ให้ให้เป็นให้ให้เพียงพอให้พอเหมาะนะครับถ้าเรา เห็นว่ามีน้ำบาดาลแล้วเราปลูกนู่นปลูกนี่เยอะไปหมดน้ำไม่ทันเนี่ยมันก็มันก็ยากนะครับบางทีบาดาลเรา ขาดก็มีมันแห้งลงไปมันแห้งลงไป นะครับอันนี้ก็ก็ขอให้ให้เข้าใจนะครับขอให้เข้าใจ นะฮะทำอะไรแล้วชีวิตมันดีขึ้นมันเราก็ต้องทำนะฮะถ้าทำแล้วชีวิตมันแย่ลงแย่ลงเราอย่าทำ นะครับผมคิดอย่างนี้ นะฮะ ทำแล้วชีวิตที่ดีขึ้นก็คือการแบบ ในทางที่สุจริตด้วยครับไม่เบียดเบียนไม่ไม่ทำร้ายผู้อื่นนะไม่ทำร้ายผู้อื่น นะฮะก็ทางนี้ก็เป็นเกษตรกรโดยส่วนมากนะครับก็มี บางท่านบอกว่าปลูกผักปลูกอะไรขาย นะครับบางทีมันไม่ได้เหมาะแก่ทุกคนเหมือนกันอย่างผมเองก็ปลูกผักไม่ค่อยเป็นปลูกไม่ค่อยเป็นปลูก แค่เป็นปลูกไว้กินเองอ่ะได้ครับแต่ปลูกออกไปขายออกอะไรเนี่ยก็จะจะไม่ค่อยถนัดเพราะฉะนั้นจะถนัดในเรื่องงานผมก็คืองานติดตั้งโซล่าเซลล์งาน ประกอบงานโซล่าเซลล์ให้ลูกค้าไปดูแล้วก็งานบริการหลังการขายลูกค้านี่คืองานผมอีกอย่างหนึ่งนะครับงานอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วนาพวกเนี้ยทุกวันนี้ที่ทำก็คือคอยคอย support น้ำให้ให้แม่ให้พี่ชายนะครับแม่ก็จะเป็นแม่กับพี่ชายก็จะเป็นคนคนช่วยกันดูแลนะครับผมเองก็อาจจะไม่ได้มาหว่านเพราะว่าละหว่านแล้วหว่านไม่ ไม่ดีอย่างเงี้ยก็ไม่ได้หว่านก็ให้แม่กับพี่ๆเขาจัดการผมก็ support หาเรื่องน้ำให้เดินท่อเดินอะไรให้ให้ให้ช่วยๆกันนะครับ ต่างคนต่างทำงานนะครับเราไม่สามารถที่จะทำทุกอย่างได้ให้มันดีที่ ดีทุกอย่างได้นะครับเพราะฉะนั้น ผมเองก็มีงานส่วนของผมนะครับแล้วก็งานทาง นาเนี่ยก็ช่วยกับแม่ดูแลนะครับดูแล ทุกวันนี้ถ้ามีน้ำ ถ้ามีน้ำหน่อยนะครับการทำนาก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับที่ ที่ผ่านมามันแล้งมากๆนะครับมันแล้งมากๆแต่คาดว่าปีนี้ ดูฤดูหนาวยาวหลายวันนะครับก็คิดว่าฝนน่าจะตกดีนะครับไม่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 มาทิ้งช่วงอีกนะครับ ถึงทิ้ง ถ้าทิ้งช่วงอีกนะครับก็นาปีก็นะตามที่ แพลนไว้ครับเราต้องหาน้ำมาเติมให้นาข้าวก่อนไม่ให้มันตายถ้ามันตายแล้วเราก็เสียหายผลผลิตก็ได้น้อยมันก็ เอ่อยากนะครับมันก็ยาก นะครับ ก็หามาแก้ไขปัญหาครับไม่ได้ เจาะบาดาลมาตุ้มเลยแล้วก็ใส่กะจะใส่เต็มอย่างเดียวเลยนะครับมาบรรเทานะครับในส่วนที่มันเคย เจ็บปวดมานะครับมันเคยเจ็บปวดมานะครับนอกจากเราจะเอาไปใช้ในตัวบ้านแล้วก็แบ่งมาบรรเทาให้ให้ให้แปลงนาบ้างนาไม่เยอะครับ บาดาลบ่อหนึ่งทำนาได้ไม่เยอะนะครับสามสี่ไร่พอนะครับไม่งั้นไม่พอนะครับน้ำมันไม่พอนะครับเก็บไว้หมุนเวียนนะครับแต่ละปีนะครับฝนตกลงมาซึมเข้าไปชั้นบาดาลนะครับ ตามสระแต่ซึมไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ เป็นน้ำบาดาลมาให้ใช้อีกนะฮะ อันนี้แปลงฝั่งนี้นะครับ อ่าแปลงฝั่งนี้ดีขึ้นนะครับดีขึ้น นะครับแล้วก็อันนี้ก็กำลังงอกนะครับแต่ว่าข้าวแบบ ไม่ถี่กันเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้ามีถ้าน้ำฝั่งนั้นมานะครับก็จะโอเคเลยนะฮะเดี๋ยวปีนี้มาดูครับว่าว่านาปรังเนี่ยอันนี้ครั้งแรกที่ผมกลับมาอยู่บ้านเนี่ย อ่าเข้าปีที่สามนะครับเข้าปีที่สามแล้วนาปรังทำครั้งแรก ผมยังไม่เคยทำมาก่อนนะครับยังไม่เคย เอ่อ สัมผัสกับนาปรังมาก่อนนะฮะ โอเคครับผมพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับนู่นเลยนะฮะกับบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะฮะช่วงนี้มี มีคนสอบถามออเดอร์มันม่วงมานะครับตอนนี้หมดไปแล้วนะครับหมดไปแล้ววันนั้นเปิด ออเดอร์สั่งจองได้เพียงแค่สามวันมันก็เต็มนะครับเต็มก็เลยจัดส่งให้เรียบร้อยแล้วตามที่ผมแจ้งในในในโพสต์ของชุมชน YouTube ของช่องบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับจะมีอีกที่เดือนมีนาคมยังไงก็ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเดี๋ยวจะโพสต์ขึ้นในชุมชนว่ามีออเดอร์มันมาแล้วใครสนใจนะครับก็สั่งจองกันได้นะครับ คาดว่าเดือนมีนาคมน่าจะ ไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโลนะครับยังไงก็แจ้งดูอีกทีแล้วก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ที่สั่งไปแล้วแล้วก็มีคอมเมนต์กลับมาว่ารสชาติดีนะครับรสชาติดีก็ทยอยถึงกันแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ของไม่ได้อะไรก็ ทักมาสอบถามได้ที่แฟนเพจ Facebook บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนเดี๋ยวจะเช็คให้นะครับแต่ผมคาดว่าส่งไปตั้งแต่ เนี่ยวันที่สามที่สี่แล้วน่าจะได้รับกันทุกคนแล้วนะครับขอบคุณที่อุดหนุนกันนะครับก็เป็นเป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะครับแล้วผมก็ช่วยเกษตรกรลูกค้าที่ ใช้บริการ งานติดตั้งโซล่าเซลล์จากผมนะครับเพราะลูกค้าก็มีแนวคิดคล้ายๆกันนะครับเขาปลูกของที่ปลอดภัยปลูกมาทำเกษตรผสมนะครับใช้ระบบโซล่าเซลล์ระบบน้ำเนี่ยก็ ช่วย อุดหนุนถ้าผลผลิตดีนะครับก็สามารถที่จะส่งขาย ได้เป็นเป็นรายได้ได้เหมือนกัน นะครับก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ